ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับมะหมาพาเที่ยว เดี๋ยววันนี้มะหมาจะมารีวิวห้องพักแล้วก็คาเฟ่บนเกาะช้างที่มะหมาเข้าได้นะคะ ที่พักของมะหมาชื่อว่าทรายแก้วอินนะคะ ตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับสงาดคาเฟ่นะคะ ตรงกันข้ามจะมีหาดทรายแก้ว เราลงไปเล่นน้ำได้เลยนะคะทุกคน
Wow.
สำหรับสงาดคาเฟ่นะคะ เปิด เก้าโมงถึง สองทุ่ม มีอาหารและก็เครื่องดื่มไว้บริการราคาย่อมเยานะคะ น้องหมานั่งได้ด้วย ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยนะคะทุกคน มีบริเวณจุดเช็คอินถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะสำหรับเรามาหลังเทศกาลเนาะคนก็จะไม่ค่อยพลุกพล่าน แต่ก็มีลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคะ ผัดไทยอร่อยมากๆ แล้วก็มีเมนูอื่นๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยอ้อลืมไป ลืมถ่ายรูปในห้องพักมานะคะ แต่ห้องพักใหม่มากๆค่ะ สะอาด ใครที่พาน้องหมามาก็อย่าลืมพกที่นอนมาด้วยนะคะ ไปแล้ว
อร่อยมาก นี่คือ ผัดไทยที่ชอบกินคือแบบนี้